ก็กลับสวัสดีครับเพื่อนๆผมจะนะผมจะมาในคลิปที่ สิบเก้าครับคลิปนี้นะก็ผมจะ มาทำอะไรครับก็คือคลิปนี้ผมจะทำพวก จำพวกไอ้นี่ครับก็คือผมจะทำ เอ่ม ก็คือผมจะทำการทำรั้วครับ stone brick แต่ว่าผมต้องใช้หินเยอะมากครับ ผมต้อง craft มาครับ craft มาเลย แต่ว่าของผมไม่ถึงผมต้องเผาอีกเยอะเลยครับ ออกไป ค่อยเผา ผมต้องเก็บอีกนานแน่แล้วก็คือผมต้องสร้างบ้าน ทำหินต้องทำอะไรมากมายครับเหล็กก็ต้องมีเหล็กก็มีเยอะเนาะ ต้องมาเก็บเหล็กไม่ใช่อะไรก่อนอันนี้ผมได้ทองเยอะมากเลย เป็นเรื่องดีอยู่ครับ ผมก็ต้องมาเก็บเพิ่มอีกอ่ะอีกจำนวนมากเลยครับ โคผมต้องเก็บเพื่อเคลียร์ตัวเองเขาหน่อย เออเพื่อเคลียร์ตัวองค์ตัวเองแหละก็ต้องทำบ้างอันนี้เนาะ โอ้โหผมได้อะไรมาเยอะมากเนี่ยเนี่ย ต้องทำเพิ่มเนาะ ทำไปทำไปเนาะ ทำรั้วไททันตรงนี้ว่ะ ทำรั้วใหญ่ๆเลย ใช้เวลานานแน่ครับแต่ว่าไม่นานหรอก ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องทำแล้วอ่ะ คิดว่าจะต้อง วางเออหินตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นเป็นทางลงอะไร เอาไปยัง นี่ต่างๆห้องค่อยๆทำของที่มันสวยๆหน่อยครับ นี่ ก็ต้องวางประมาณนี้แหละวางไปเรื่อยๆ ต้องต้องค่อยๆประดับ ใช้เป็นหินประมาณนี้ครับ หลายชั้นเลยนะหลายชั้นแน่นอน เป็นสามชั้นก็ได้ ไม่ก็สี่ชั้นครับ ทำเป็นสามชั้น ทำหลายชั้นมากเลยอันเนี้ย ต้องทำไปเรื่อยๆแหละ แล้วค่อยแล้วค่อยรื้อแล้วก็ถอนอะไร ลงถอนไปอ่ะ ต้องก็ต้องรื้อไว้เนี่ย รื้อทำรื้อไว้ครับ รื้อเลยเนี่ยเพราะว่าผมก็ค่อยมาเลาะค่อยเลาะครับ มันเป็นทางลงนะเป็นทางลงนั่นน่ะ ต้องค่อยๆรื้อไป ค่อยๆทำเนาะค่อยๆทำเนาะ ทำเนาะ ทำเนาะฉากเดิมๆเนาะฉากเดิมๆเนี่ย นี่ก็คือบ้านผมนะ ก็ใช้เวลานานโอ้ เป็นห้าวันเลยแหละ เป็นวันอ่ะกว่าจะกินก็กินเวลานานนี่แหละ โอเคตอนนี้ผมก็ต้องโอ้โหโอ้โหไก่ออกแล้วไก่ไก่หลุดออกไป เอ้ยโอ้โห ไก่หลุดออกไก่หลุดไก่หลุด แล้วก่อนผมต้องควบคุมเองแล้วแหละ เฮ้ยเอโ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 ยไก่หลุดไก่หลุดไก่หลุดโอ้ย ล้อทำเพื่ออะไรฮะ เฮ้ยไก่หลุดแล้วไก่หลุดแล้ว ไก่หลุดไก่หลุดหมดแล้วไก่หลุดหมดแล้วโอ้ย เกิดเรื่องไม่ดีนะ เอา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 เข้าออกตัวเอา ออกมาเอาเอามาทีละตัวมา ตัวแตกฝูงแล้ว เดี๋ยวก่อนผมก็ทำมัน เออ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  ต่อไป โอ้เยอะมากอะไก่ โอ้ผมปล่อยมันออกหลุดออกมาได้ไงนี่อ่ะ เราต้องระวังให้มันมากกว่าเดิมแหละเพราะว่าแกะนะคือแกะเยอะมาก เอ้ย knock back ตี knock back นะ ตีแล้วก็เดินไปดิ กระเด็นไปดิ กระเด็นไปดิโอ้ไข่ เยอะจัดอะ ไข่ ไข่มาเยอะแล้วไอ้ไก่เพิ่ม ได้ไก่เพิ่มเนี่ย ไก่เยอะเลยครับเนี่ย ไก่เยอะมากของไก่ ผมไม่ได้ให้อาหารมานานเลย ต้องค่อยๆเลาะแล้วแหละค่อยๆเลาะ เอ้ยตึกโอก็เอาอะ ต้องก็ต้องล้อตรงนี้ออกอะมันใช้งาน ว่าจะต้อง ปรับปรุงรั้วเพิ่ม หมดแล้วโก ไปสี่อันไปพอละ ขอทำเป็นหิน stone brick ได้อยู่ ขอทำเป็นหิน stone บง stone brick ได้อยู่ ทำได้อยู่หลายหลายบล็อกเลยแหละ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมต้องทำให้เสร็จเลย ทำสักชั้นเดียวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อยเอาอีกสักอีกสักชั้น ค่อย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 ต่ออีกสองชั้น เพราะว่ามันต้อง ใช้เวลานาน แล้วผมก็จะฟาร์ม มันก็เป็นงั้นเอางั้นเอาซะว่าเป็นการฟาร์ม monster ไปในตัวแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ต้องทำแหละ ทำไปในตัวแหละ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องเตรียมตัวก่อนเนี่ย ผมจะว่ามันเหลืออีกแค่ แค่ไม่กี่แค่อีกอีกหลายวันอ่ะไม่ใช่แบบมันก็วันไหนก็ได้ อีกหลายวันเลยอ่ะ ถ้าหนึ่งพันวันเนี่ย ผมต้องรีบก็ได้ ไม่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 ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสเรื่องการ เรื่องการสู้กับกับมังกร เพราะว่าผมเพราะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วแหละ เรื่องแบบนี้ผมไม่ค่อยซีผมไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามังกรมันก็ ค่อยปราบเอาตอนไหนก็ได้ปราบเอาตอนไหนก็ได้ ใครไปรู้ว่าปราบตอนไหนก็ได้ ผมเลยคิดว่าเอาแค่เอาแค่ไม่กี่วันนี่แหละค่อยปราบแล้วกันในไม่กี่ในไม่ช้าแหละ ในไม่มันสักอีกวันสักร้อยวันค่อยปราบก็ได้เพราะว่าผมก็แบบ มาขอทำอะไรชิวๆก่อนแล้วกันไม่ไม่ทำอะไรชิวๆอย่างนี้มาหลายวันแล้ว งั้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมทำเป็น สระน้ำเลยไหมเออตรงนี้ก็น่าทำเป็นเป็นสระน้ำนะ อะไรวะเนี่ย โอแกะเยอะมากแล้วไก่ก็เยอะด้วยไก่ ไก่คิทเช่นก็เยอะมากด้วยแคนซัสก็เยอะมากด้วย อาจจะมองไม่ค่อยชัดอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้ มันไม่ใช่อาจจะไม่เป็นผีหรอกอาจจะไม่ใช่ผีหรอก นะไม่ใช่ผีใช่ไหม มีคนรอดตั้งนานแล้วนะ จะรอดน่าจะมีโอกาสรอด นี่แหละนี่ผมต้องทำเนาะ และต้นนี้ผมก็จะอนุรักษ์ไว้ก่อนนะเพราะว่า เอาไว้ตรงนี้นะ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จุดเก้าศูนย์เนี่ย โอ้ นี่ไงผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่คอก เหลือแค่คอกวัวผมไม่ต้องเอาหรอก ไม่ต้องเลาะออกหรอก เพราะว่ามันไม่จำ มันจำเป็น อ๋อ มันจำเป็น มันจำเป็น ไม่มีตัวอะไรมาไล่ มาไล่ มาไล่ขวิดผมนะ มันมาฆ่าผมนะเนี่ย ไม่มีพวก พวกโบเคน ไม่มีพวกเซอร์กงเซอร์กิตจากโบเคนสคริปต์มานะ เพราะว่าผมไม่ได้ลงอันนี้ และไม่มีโนมูด้วยนะ ไม่ได้ลงโนมูด้วยนะ ประเด็นก็เอา creeper ตัว monster ธรรมดามาเนี่ย คือผมไม่ค่อยสู้กับ monster ธรรมดามานานนะ ไม่ค่อยฟาร์มหรอก ก็ทำ ทำไปบางช่วง โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็จะปัก torch ไป นี่แหละ บ้านผมประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวแล้วค่อยเลาะออก <coughs> ค่อยเลาะออกแล้วกัน เดี๋ยววัน เดี๋ยววันต่อๆมาค่อยเลาะออก ตรงนี้ก็ ก็ค่อยๆถมครับ ก็ได้เอาไปทำเป็นพื้นที่ใช้สอยเหมือนเดิม พื้นที่ใช้สอยของผมอยู่ดีอ่ะ ก็กลายเป็นพื้นที่ใช้สอยของผมอยู่แล้วอ่ะ ใน ในอีกไม่กี่วันอ่ะ ไม่กี่วันก็ได้กลายเป็นพื้นที่ใช้สอยของแล้วแหละ เป็นแหล่งเผาแร่ใหญ่ๆก็ได้ โอเคจะหมดแล้วเนี่ย โอเค รู้ว่าน่าจะพอพอดี แล้วนี่ก็มันไม่พอหรอกแต่ว่า เอา เอาสักหน่อยเถอะ โอเค ตัดออกยังพอได้ ตัดออก ออกยังพอได้นะ ตัดออกอะ น่าจะพอแหละ พอแล้วเหลือโอ้นี่ต้องพอแล้วแหละ คือจะพอแล้วมั้งเนี่ย พอแล้วเนี่ย หินเนี่ย ดิน แร่ พอแล้ว หิน H I N หิน โอเค เสร็จแล้ว นี่คือเสร็จ แล้ว เหลือแค่ขั้นตอนเดียวก็คือเลาะออก เลาะออกเลย มีพื้นที่เพิ่มอีกหลายเท่าตัวแล้วเนี่ย ทำรั้วเพิ่มอีกก็หน่อย มันจะเป็นเรื่องดี แล้ว แล้วน้ำนี่ก็ต้องถมไปเลยว่าไม่ได้ใช้งานแล้ว ดินนี่ก็มาเป็นของวิเทอร์อะไรไม่รู้อะไม่ได้ใช้หรอก เอ้า มาดิ มาดิ เอาดิ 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 มาดิ พอนะ พอต้อนรับนะไปก่อนเลยนะ มี knockback ด้วยนะ มี knockback นะก่อนนะ มี knockback นะ มาเลย เอามา เอามา เอามาเยอะ เอามาเยอะ มา มาเยอะ มาเยอะ เนี่ยยิ่งดีเลย ยิ่งฟาร์มได้ โอ้โห แครอท โอเค โอเค ค่อยไป ค่อยไปปลูก ปุ่ม เอาดิตีผ่านดิตีผ่านดิ ตีดิตีดินี่มีมีดาบ มันสูงนะมี looting นะ อืม เอ้ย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 เข้ามาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามา เออ โอเคมีมีแหล่งปลูกผักอีกแล้ว มีแหล่งปลูกผักแล้วมีแครอทแล้วมีแครอทแล้ว เรื่องดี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 อยู่ โอเคผมจะ ทำอะไรต่อไหมครับ มีครับมีแผนที่ผมอยากทำก็คือผมต้องตัด ไอ้พวกนี้เพิ่ม มอดตัดไม้อันอันทรงพลังครับ มอดตัดไม้อันทรงพลังอันที่ดีที่สุดนี่แหละมอดที่ดีเลยเนี่ย มอดที่ช่วยผมได้หลายอย่างเลย แล้วพวกนี้ผมก็จะไม่ได้ใช้งานหรอกผมไปเลย ผมไปเลย ผมไปเลยไม่ได้ใช้ เอาอยู่ไปก็เอาไปก็ไม่ได้ใช้หรอก ผมไปครับ ทางที่ดีว่าผมก็ทำเป็นชาโคไหมเนี่ยทำเป็นชาโคไม่กล้าเอาตรงเนี้ย เออจะเหมาะกว่านะทำเป็นชาโค ปุ๊บปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วนี่เป็น บ้านอย่างแรกผมเลยฮะผมทำกว่าเสร็จโอ้โหบ้าน แต่ว่าไก่นั่น รู้นะว่าผมทุกคนจะเอาข้าวผมรู้ว่าไป นี้จะ โอ้ผมต้องใช้ความพยายามมากโอเคปิด นี่ไปไป โอเค ต่อไป นี่ขั้นตอนต่อไปคือ เช้าแล้วเช้าวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเก้า แล้วเองจะมายิงทำเพื่ออะไรนะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ hardcore นะผมมี knockback นะ มี knockback นะมี knockback สูงนะ ยิงข้ามไปยิงข้ามไปไม่ถึงดิ ข้ามไปไม่ถึงหรอกไปยิงกันเลย ยิงกันดิ เอาไหมล่ะเป็นไงผมในที่สุดก็เป็นบ้านเสร็จแล้วบ้านของเสร็จแล้วประมาณนี้นะบ้าน แล้วก็ มันต้องไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งานเลยไม่ จะเริ่มไม่มีอะไรใช้อ่ะ งั้นผมตัดเลยแล้วกันนะผมตัดเลย โอ้มีแม่มดด้วย อืมแอปเปิลทองดีดีดีเยี่ยมเยี่ยม เอาดิเดี๋ยวสักเดี๋ยวมันก็เผาเดี๋ยวมันก็โดนเผาตายเดี๋ยวมันก็โดนเผา เดี๋ยวมันก็โดนเผาอยู่ดีอ่ะเออใครจะไปรู้เดี๋ยวก็โดนเผาอ่ะเผาแล้ว เผาไปเลยตายไปเลยไปตายไปเลยยิ่งดี yes ในสุดบ้านผมจะเสร็จแล้วบ้านนะแต่ว่า เหลืออีกแค่หลายขั้นตอนที่ผมต้องทำ โอเคบ้านเสร็จแล้วไปเก็บของกัน ได้ไม้เยอะไม้ไม้เป็นจำนวนมากเลยเนี่ยไม้อะ ได้รั้วจำนวนมากเลย ผมมาทำเสร็จเนี่ยโอเคถึงเวลานั้นจะต้อง โอเคเสร็จภารกิจภารกิจเสร็จแล้วภารกิจภารกิจแรกเสร็จแล้ว ไปเขาหลอดไฟเขาทำชาโคไปเนาะชาโค ครบพอดี หัวหินเรียบๆนี่ผมว่าค่อยผมค่อยเอาไว้ โอเค งั้นเดี๋ยวถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเลยของฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ก็เสียดายนะที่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 ไม่มดไม่มดไม่มดปลูกแล้วแบบแบบเก็บแล้วมันเก็บเก็บแล้วแล้วมันยังปลูกอยู่เออเสียดายนะมดเนี้ยทุกคนช่วยหามดนี้ได้ไหม ช่วยหาแล้วก็พิมพ์ชื่อหน่อยนะว่าผมจะเอาไปลงในเลนเอาไปเอาไปใส่ใส่มดนี้ลงไปเนาะ นี่แหละผลผลิตที่ผมต้องการ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเตรียมความพร้อมเดี๋ยวเตรียมความพร้อมไป Nether วันพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวได้รู้กันครับไปไปสู้กันไป Nether กันวันพรุ่งนี้ไป Nether กัน ไป Nether เดี๋ยวไม่รู้ว่าได้ไป Nether หรือเปล่าแต่ว่า จะก็ได้ไปแน่นอน Nether เพราะว่าตอนนี้ผมมีวัวเยอะมาก วัวนะผมผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก วัวเยอะมากโอ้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  ตอนนี้ผมว่าอยู่รู้สึกอยู่สบายแล้ว มันสบายมากอ่ะ นี่ผมอยู่สบายแล้วอ่ะ แอปเปิลทองก็ไม่ต้อง ตัวแอปเปิลอ่ะก็ ช่วงนี้ตกก็ผมผมยังไม่ได้ใช้ก็ได้ ไอของผมก็เต็มด้วยดิประเด็นอ่ะ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้แหละของเต็ม ประเด็นก็คือของเต็ม ประเด็นก็คือของของเต็มของเต็มเลย มาหาหลักผมนี่แหละของเต็มเลย โอ้มีผลผลิตที่ กินอยู่ได้นานเป็นเป็นปีเป็นเป็นหลายวันเลย อยู่ได้เป็นพันวันเลยแหละ มันไม่ตายได้ง่ายๆตอนนี้ผมก็จะเลี้ยง ผมเลี้ยงแบบอะไรก็ได้นะไก่ไก่ก็ไม่ไก่ก็มีจำนวนเยอะมากครับไก่ มามาที่นี่ต้องเลี้ยงไว้ต้องเลี้ยงก่อน มีไก่แบบอือไก่ไม่เต็มข้อเลยนะไก่ โอ้ยไก่ไม่เต็มข้อแล้วไก่ไม่เต็มข้อแล้ว จอบผมค่อยเอามาทำก็ได้ผมค่อยมากลับมาจัดการก็ได้ ค่อยกลับมาก็ได้ กว่าทำงานเสร็จ มันก็ไปเลยผมเริ่มจะปลูกข้าวก่อนเลย ช่วงตอนเก็บเกี่ยวก็ถือว่ามีเก็บเกี่ยวนะครับ ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยว เขาเรียกว่าฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยเพราะผมมีข้าวเยอะมากเลยเนี่ย มีขนมปังกินได้ตลอดทั้งชาติอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรแล้วแหละไม่ต้องห่วงเรื่องปากท้องอะไรเนี่ย ผมรอดแล้วแหละผมรอดทุกอย่างแล้วว่า ปากท้องผมรอดแล้วปากเรื่องเรื่องปากท้องเนี่ยผมรู้ ผมรอดผมรอดผมมีโอกาสรอด เป็นไง professional เลยไงมีข้าวทุกครั้งเลยผมก็เลยมาเก็บผลผลิตตลอดทุกวันเลยตรงเนี้ย ก็ต้องมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆปลูกเนาะเดี๋ยวแครอทก็มีแครอทแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปเอามาใช้เอาใช้สอยแล้วกันไว้ใช้ปลูกข้าวได้ว่า แต่ว่า sugar ก็เดี๋ยว sugar cane ผมว่าผมค่อยขยาย เดี๋ยวฟาร์มผมคิดว่าขยายทำฟาร์มแบบไหนก็ได้ ทำเป็นบีทำทำทำ beacon เลยไหมไม่มีไม่ไม่มี Wither ไม่ใช่ไม่คงไม่มี Wither พอที่จะไปหา Wither skeleton ได้ไงเรา ใครไอคนที่แบบอืมคอมเมนต์คนที่คอมเมนต์อะชื่อดิสตุ้งอะไรอย่างแบบคอมเมนต์ว่าว่าไอ้ mod อะไรอย่างมันมี Wither Storm แบบ Wither Storm เนี่ยคือแบบ คือยากคือฆ่าได้ยากเยอะ คือตายเลยคือตายสถานเดียวเลยนะไปฆ่า Wither Storm ก็ต้องมาเก็บผลผลิตเพิ่ม โอ้ข้าวเยอะมากเลยเนี่ย มีข้าวกินตลอดทุกชาติเลย อ่า แอปเปิลผมว่าผมค่อยผมค่อยกินแล้วกันนะ มีอาหารพอกินอยู่ ก็จบแล้วนะครับคลิปเอารอดหนึ่งพันวันในปีที่ สิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละก็ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปค่ะนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทำชั้นสองนะครับเออไปไปทำชั้นสองแล้วก็ไปบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมครับ